สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่องเกาลัดพลัดถิ่นนะครับผมเกาลัดคั่วนะครับใครอยากรับประทานเกาลัดคั่วอร่อยๆนะครับหวานมันติดลิ้นนะครับอร่อยๆนะครับผมเปลือกบางแกะง่ายนะครับผมก็ติดต่อทางเพจเกาลัดพลัดถิ่นนะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับผมส่ง Delivery ทั่วไทย นะครับผมก็อัปเดตราคากันหน่อยเนาะก็ตอนนี้ราคา1กิโลกรัมนะครับก็ราคากิโลกรัมละ220 บาทนั่นเองนะครับผม2กิโลกรัมนะครับก็จะ420 บาทนะครับ3กิโลกรัมนะครับใครสั่ง3กิโลกรัมก็จะ620 บาทนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ4กิโลกรัมเนาะก็จะ820 บาท5กิโลกรัมก็จะ 1,000 บาทเนาะก็ ทุกออเดอร์เนาะทุกออเดอร์ก็ รวมค่าส่งเป็นฟรีนะครับผมค่าส่งฟรีนั่นเองนะครับส่วน ท่านลูกค้านะครับท่านลูกค้าท่านผู้ชมนะครับที่ จะขอบริการเก็บเงินปลายทางก็เก็บเพิ่ม20 บาทเนาะบริการเก็บเพิ่ม20 บาทนั่นเองสำหรับปลายทางนะส่วนถ้า โอนเลยก็จะเป็นในส่วนของ ค่าส่งฟรีนั่นเองนะครับผมนะครับค่าส่งฟรีนะครับส่งทุกออเดอร์ทั่วไทยนั่นเองนะครับออเดอร์ ทุกออเดอร์ทั่วไทยนะครับผมนะครับมาอัปเดตกันเนาะสำหรับเกาลัดคั่วอร่อยๆนะครับผมก็ packaging ตามนี้เลยเนาะตามนี้เลยตามนี้เลยนะครับผม นะครับราคาก็ขึ้นตามนี้เลยนะครับผม ก็ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมเก็บเงินปลายทางก็20 บาทเนาะโอเคครับก็มาอัปเดตกันนะครับผมโอเคครับลา ท่านลูกค้าไปก่อนเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ